มิสเตอร์หมึกคลิปวิดีโอนี้ครับ อัปเดตใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับ Five Nights TD โอ้โหท่ามิสเตอร์หมึกเราเท่มากนะครับผมดูดิป๊าบป๊าบมาแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่ามิสเตอร์หมึกเป็นแน่เลยว่ะทุกคน เอาละเรามาดูครับว่าในอัปเดตนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนั่นก็คือ unit ใหม่ที่อยู่ด้านหน้าของผมตรงนี้นะครับผม Exclusive Phone Guy ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux หรือว่าใช้เหรียญในการซื้ออยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับสำหรับ unit ตัวนี้เนี่ยเห็นเพื่อนๆบอกกันมาว่ามันโหดมากนะครับผมซึ่งตัวผมเองยังไม่ได้เอาไปทดลองนะครับบอกก่อนนะเราจะมาทดลองกันแบบสดๆร้อนๆพร้อมกับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยากให้ทุกคนเห็นความสามารถเห็น react ของตัวผมด้วยนะครับโอเคแล้วก็อีกสองตัวนะครับผมเพื่อนๆหนึ่งในนั้นมี unit ที่เป็นระดับใหม่นั่นก็คือ New Epic Rarity นะครับผมอยู่ตรง Summon Unit ตรงนี้นะครับแต่ว่าต้องรอรอบนะเพิ่มเติมให้นิดนึงสำหรับคนที่ต้องการจะสุ่ม unit ใหม่ที่อยู่ในตู้ตรงนี้ระวังดีๆนะครับเพราะว่า unit ใหม่นี่เองเนี่ยหน้าตาคล้ายกันกับเจ้านี่มากๆผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับรู้แต่ว่าในส่วนของไอคอนเนี่ยตรงเนี้ยคือเหมือนกันมากนะครับผมสุ่มผิดชีวิตเปลี่ยนนะเตือนไว้ก่อนนะครับผมว่าดูดีๆนะครับผมหน้าตาเขามีความเหมือนกันมากนะครับแตกต่างกันเล็กน้อยอ่ะไม่เหมือนกันซะทีเดียวเพื่อนๆต้องสังเกตดีๆในส่วนของไอคอนตรงนี้ก่อนที่เราจะสุ่ม unit ตัวถัดมาจะอยู่ในส่วนของ Top Can นะครับผู้พัฒนาทำการแจกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมราคาร้อนแรงมาก เดี๋ยวผมขอรอราคาลงมาอีกสักนิดเดี๋ยวจะซื้อมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับแต่ในส่วนของซีซั่นสาม Present ยังคงอยู่นะครับผมเดี๋ยวผู้พัฒนาเขาจะทำการเปลี่ยนทีเดียวในส่วนของ re-season นะครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดู unit ที่เราจะไปรีวิวกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับนั่นก็คือ Exclusive Phone Guy นะครับผมเป็นระดับ Secret ประเภท เอ โอ อี ดี เอ็ม จี บวก Slow ครับผมหรือว่า เอ โอ อี Damage บวก Slow นั่นเองนะครับน่าสนใจนะเป็นตัวที่ทำ damage แบบ เอ โอ อี แล้วก็ Slow ได้ด้วยนะครับผมอารมณ์เหมือนกับเด็กร้องไห้แต่ว่าเด็กร้องไห้เนี่ยเขาไม่มี damage นะครับตัวนี้มีนะครับผม damage เริ่มต้น ห้าสิบ ครับ up max แปดสิบ รัศมีการโจมตี ยี่สิบ up max ยี่สิบห้า ครับผม cooldown ศูนย์จุดสอง up max ก็ ศูนย์จุดสอง นะครับผมยังไม่มีในส่วนของ buff นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำการ enchant กันด้วยนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็ผู้พัฒนาทำการอัปเดตในส่วนของล็อกเข้ามาแล้วนะเราสามารถล็อก unit ได้นะครับอย่าลืมล็อกด้วยนะตัวที่เพื่อนๆคิดว่าสำคัญนะครับล็อกไว้ก่อนเลยบางทีมือเราอาจจะลั่นไปกดขายไงเดี๋ยวงานจะเข้าเอานะครับผมเนี่ยบางทีเราอาจจะไปโดนตรงถังขยะเนี่ยมันก็จะเป็นการกดขายนะครับผมกดล็อกไว้ก่อนครับโอเคมาทำการสุ่ม buff กันครับผมได้ buff ในส่วนของ Puppet Nightmare มานะครับเพื่อนๆก็จะบวก damage กับรัศมีการโจมตีอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นมีคนบอกว่าเราสามารถใช้แทนเจ้าทานิกสปินบอนดี้ได้เลยนะสำหรับ unit ตัวใหม่ Phone Guy เนี่ยจะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวช่วงต้นเกมยังไงผมก็ขอวางเจ้าทานิกสปินบอนนี่ลงไปก่อนก็แล้วกันเพื่อความปลอดภัยนะครับใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน เจ็ดร้อยห้าสิบ ผมจะวางเขาไว้บริเวณจุดนี้โอ้โห hitbox ใหญ่เบิ่มเลย มาทั้งโต๊ะนะครับผม hitbox ใหญ่มากครับเพื่อนๆ และนี่คือ character ของเขาพร้อมกับแอนิเมชันการโจมตีนะครับผมจะติดสถานะ slow แบบที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้เลย อันนี้เจ๋งมากนะครับ เงินที่ใช้ในการอัปเกรดจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง แปดร้อยครับ จากเลเวลสองไปเลเวลสาม หนึ่งพัน ครับ จากเลเวลสามไปเลเวลสี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ และเขาจะ max อยู่ที่เลเวลสี่นะครับ damage หนึ่งร้อยยี่สิบ รัศมีการโจมตี สามสิบเจ็ดจุดห้า cooldown ศูนย์จุดสอง อันนี้คือรวม buff เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมขายเจ้าทานิสทิ้งก่อน อ่ะ ขายทิ้งแล้วก็วางไปเพิ่ม limit ในการวางของเขาอยู่ที่สามนะครับเพื่อนๆ เป็นมาตรฐานสากลนะครับ สามตัวเนี่ยกำลังดี โอเค ลองดูซิว่าเขาจะไหวไหม วางไปสามตัวแล้วไม่วางตัวอื่นเสริมนะครับผม อันนี้เราอยู่กันในเกมที่สามโหมด Nightmare คืนที่หนึ่งนะ เวลาเขาโจมตีเนี่ยเพื่อนๆ สังเกตที่โทรศัพท์ของเขาเห็นไหมที่หัวของเขาเนี่ยมันจะสั่นนะครับผม <laughs> เหมือนเหมือนมีคนโทรเข้ามา เฮ้ย character เขาน่ารักนะ มีพัดลมด้วย ผมเพิ่งสังเกตดูดิ โต๊ะทำงานของเขามีพัดลม มีแก้วน้ำนะครับผม แล้วก็หน้าจอทีวีสามอันแบบนี้ครับผมเพื่อนๆ ใต้โต๊ะมีอะไรไหม ใต้โต๊ะไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค ใต้โต๊ะเป็นโล่งๆนะครับผม ไม่มีอะไรครับ โอ้โห มากันสามทางแบบนี้ ไหวหรือเปล่า อุ้ย ไหว ไหวด้วย ว้าว เจ๋งเลยครับผม damage ตอนแรกผมมองว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับผม แต่พอเอามาใช้งานจริงด้วยความที่ว่าเขามี slow ไงเพื่อนๆ หูย ดีอ่ะ ผมว่านี่เป็นเดอะแบกในช่วงต้นเกมอีกหนึ่งตัวเลยนะ ก็โหดเหมือนกับที่เขาบอกกันเลยนะครับผม ดูบอสครับ เอช พี สามแสน นะครับผม จะไหวหรือเปล่า สามร้อย เค วี เอส สามตัวเนี่ย ผมจะไม่วางตัวอื่นเสริมนะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองดูกันครับว่าถ้าเรามีตัวนี้ตัวเดียวนะที่เป็นตัวที่แบบ โอ พี สุดในทีมอ่ะ มันจะสามารถแบกเราได้ไหม สมมุติอันนี้เป็นแบบจำลองสถานการณ์ผู้เริ่มเล่นใหม่นะครับผมเริ่มเล่นมาได้สักพักหนึ่งยังไม่นานมากเนี่ย ผมว่าต้องมีสกอตอ่ะ คือตัวเขาแบกได้ในช่วงต้นเกมอ่ะ แต่ว่าท้ายเกมแล้วเจอบอสที่มี เอช พี เยอะๆ ยังไงก็ต้องมีตัว damage เยอะอยู่ดีอ่ะ ต้องมีสกอตมาช่วยนะครับผม ถ้าจะเล่นตัวนี้ตัวเดียวแบบเพียวๆคงยากนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเขาแบกได้ช่วงต้นเกมอันนี้คือแบกได้จริงๆเลย ผมไม่แน่ใจว่า Nightmare ตัวนี้จะช่วยแบกได้ไหม แต่สำหรับ Western วันที่สี่ Nightmare คือสุดๆแล้วนะครับผม สี่กับห้าเนี่ยคือตึงแบบโคตรๆเลย จริงๆ เพื่อนๆ ถ้าเทียบกับซีซั่นแบบหน้าล็อบบี้ปกติ อันนี้คือยากมากนะ โอเคลองดูเผื่อจะผ่านนะครับผม ผมมีแผนอยู่นะ มีแผนที่จะผ่านได้ แต่ก็ยังไม่เคยเอาแผนที่คิดในหัวน่ะออกมาลองสักทีนะครับ มันจะต้องใช้เวลาประมาณนึงอ่ะ ต้องนั่งแบบเล่นแบบจริงๆจังๆนะครับ ช่วงต้นเกมน่ะคือเราต้องวางตัวนี้ลงไปก่อนแบบนี้ ปั๊บหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็สองปุ๊บแบบนี้ ทีนี้เราอัปเกรดเขาเลย เราอัปเกรดเขาแบบรัวๆ ให้ max ไปเลยนะครับผม โอเค เนี่ยพอมี slow มาช่วยมันแบบดีขึ้นเยอะอะเพื่อนๆ แม้จะมีอาการกระตุกบ้างเล็กน้อย ที่ไม่เกี่ยวกับ unit นะครับผม เกี่ยวกับเน็ตผมเนี่ย เน็ตเป็นไรวะเนี่ยวันนี้ กระตุก เน็ตกระตุกครับ โอเค เฮ้ยไหว โอ้โห เดอะแบกเวสเทิร์นของแท้ ไอ้ เพื่อนๆ ผมจะบอกว่าถ้าเราไม่มีตัวนี้ใช่ป่ะ ถ้าเราเริ่มเกมมาเป็นทานิสปินบอลนี่คือไม่ผ่านนะครับผม ต่อให้มี damage แบบรัวขนาดไหนก็ไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเราไม่มีตัว slow มันต้องมีตัวหยุดไว้ด้วยนะครับผม ก่อนที่จะสุดเราต้องหยุดก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นหลุดเข้าฐานแน่นอนโอเคไหว ฮ่าเป็นไง เอช พี เหลือร้อยอะดูดิ ของแท้ครับ ของแท้ แต่ผมไม่แน่ใจนะเพื่อนๆว่าความสามารถในการ slow ของพวกเขาเนี่ยมันสามารถ stack กันได้หรือเปล่า ถ้าเราเอาแกเลียนฟ็อกซี่ไปวางกับเขาหรือว่าตัวอื่นๆที่มีความสามารถในการ slow เหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะได้นะ ถ้าได้แบบนั้นมันจะโกงเกินไปนะครับผม ในฝั่งของมอนเขาจะสู้เราไม่ได้ไง ผมว่าน่าจะ slow แบบ stack กันไม่ได้อะเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทำไม what ทำไมพวกพี่ไม่ตีตัวนี้เลยอะ ฮัลโหล เอาเฮ้ย กว่าจะหันกลับมาตีก็สายเกินไปซะแล้ว มีแสนหนึ่งปั๊บวางไปพี่หมี พี่หมีสวยงาม อุ้ยอุ้ยเหลือสี่สิบได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอเค งงมาก ทำไมทุกคนพร้อมใจกันตีฝั่งเดียว ไม่หันมาตีด้านหลังเลย จนเขาหลุดเข้าบ้านแล้วเนี่ย โอ้โห โอเค อัปเกรด max มาอีกหนึ่งเฮ้ย อย่าเลี้ยว อย่าเลี้ยว โอ้ โอ้ my god เอ้ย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 เอาเอาเอาไม่ไหว เพื่อนๆ คือไม่ไหวอ่ะ ผมต้องเอา auto skip ออกถึงจะไหวนะครับผม แต่ว่าเขาแบกได้ครับช่วงต้นเกม Phone Guy คือโหดมาก ผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่มี Phone Guy เรามีตัวอื่นมาเล่นเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมาถึง wave ที่ สิบเอ็ดไหมนะ ก่อนหน้านี้ผมเคยลองเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับผมเซต damage ล้วนเลยก็จะมีแค่แกเลียนฟ็อกซี่ที่มีหน้าที่ slow นะครับ แต่ว่าเขาใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน แปดพัน มันก็จะต้องฟาร์มเงินไปสักพักหนึ่งทีนี้ช่วงต้นเกมมันจะหลุดเข้าฐาน หรือไม่ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนใช่ป่ะ เป็นเด็กร้องไห้นะครับ เอาเด็กร้องไห้ไป slow ได้ แต่ก็ไม่มี damage ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็หลุดเข้าฐานอยู่ดีครับ ในส่วนของตรงนี้ผมมองว่า Phone Guy คือสุดยอด unit ในช่วงต้นเกมอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับแล้วมีเหรียญนะ ซื้อเลยผมแนะนำให้ให้ให้ซื้อเก็บไว้นะครับ เพราะว่าเราจะใช้ได้อีกยาวๆนานๆนะครับผม แต่ว่าตัวก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติเพื่อนๆซื้อไปแล้วอย่าง Purple Guy เนี่ย ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผม แต่ถ้าเทียบความสามารถกันผมมองว่า ตัว Phone Guy มีประโยชน์มากกว่า เขา slow ได้ไงเพื่อนๆ แต่ว่าเจ้านี่มัน slow ไม่ได้นะครับผม แต่ถ้ามีเจ้านี่ก็ไม่เป็นไรนะครับ Phone Guy ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ เราข้ามไปก็ได้นะครับผมฟาร์มเงินให้แบบมีเงินก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้ออะไรแบบนี้ หรือไม่ก็ค่อยหาโซซื้อภายในอนาคตใน Trading Plaza นะครับ สรุป เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux คุ้มมาก ๆ ครับผมเพื่อนๆและคลิปนี้ก่อนจากกันไปทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมพูดคุยกันได้ไว้ใต้คลิปผมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับ ไปแล้ว bye.